สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel มื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเดินทางมาติดตามตัวเลข และความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันครับผมกับแม่ปุกครับ แม่ปุกเพิ่นฝันครับผมฝันเห็นครูบาครับผมฝันเห็นครูบาเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญและเห็นครูบา แล้วมีตัวเลขมาบอกพร้อมครับผมท่านผู้ชมครูบานั่นเพิ่นก็บอกเลขแม่ปุกพร้อมครับสามตัวคักๆครับผมท่านผู้ชม ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวตัวเลขความฝันของแม่ปุกก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมตอนนี้คุณแม่ปุกเพิ่นก็ยืนถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดวันที่สิบหกนี้กับแม่ปุกพร้อมๆกันครับผมว่าเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ครับผมไปครับ
ครับสวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ปุ๊กค่ะ
สวัสดีครับแม่ปุกครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับแม่ปุ๊กฝันแนวใดก่อครับ
ฝันได้สองคืนแล้วเนาะจ้ะ
ฝันสองคืนเหรอครับ
ค่ะ
ครับผม
ฝันว่า อั่น ไปงาน จักว่างานหยังล่ะ คนก็หลายหลายคืองานบุญคืองานหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะ
เป็นงานบุญบ่แม่นงานศพบ่ครับ
บ่จ้ะ บ่แม่นงานศพ
ครับ
ไปเที่ยวงานนำเขาคนก็หลายหลายกดว่า
ครับผม
บาดนี้คนก็โสเรื่องเลขกันนี่ล่ะเจ้าของก็ฟ้าวสิไปซื้อเลขย้านบ่ทัน
โอ้
แนมหาแม่เลขก็จักอยู่ไส
ครับ อืมครับผม
บาดนี้เขาโสเลขกันก็เลยว่า ฟังเขาเจ้าเว้าก็ไปซื้อเลขบาดนี้ย่างไปในบ้านก็ซื้อเลข
ครับ อืม ครับผม
ซื้อแล้วคนก็ย่างสวนกันเขาว่าเลขออกแล้วเลขออกแล้วเขาว่า
ครับ
เจ้าของหั้นซื้อไว้แล้วหั้นนะก็ฟังว่า ก็เลยถามเขาว่าเลขล่างออกหยังก็เลยว่า
ครับผม
เขาว่าเลขล่างออกสิบเจ็ดเขาเจ้าของก็ดีใจของเจ้าของถูกหั้นนะ
โอ้แนวซื้อไว้เนาะครับ
ซื้อไว้แล้วหั้นนะของเลาะซื้อเลข
ครับ ครับ
บาดก็เลยถามว่าข้างบนออกหยังว่าซั้นเขาก็โสกันผู้นั้นเว้าจั่งซั้นเว้าจั่งซี้ก็เลาะถามผู้หนึ่งอีกว่าข้างบนออกหยัง เดี๋ยวเขาว่า อั่น พระธุดงค์เพิ่นสิบอกอยู่ว่าซั้น
ครับ
ว่าข้างบนออกหยังว่าซั้น
ครับผม
แต่ว่าเลขล่างหั้นออกสิบเจ็ดถูกแล้วละก็เลยว่าตัวล่างหั้น้
โอ ครับผม
อยากฟังตัวบนหั้นล่ะว่าซั้นเพราะว่าตัวบนก็ซื้อไว้แล้ว
ครับ ครับ
บาดเขาว่าเดี๋ยวพระเพิ่นสิขึ้นประกาศอยู่เลขบนนั่นว่าซั้นสามโตเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยฟังไผก็ฟัง บาดนี้เขาโลดว่า
ครับ
พระลุกขึ้นไปจับไมค์แล้วว่า อั่นกางเป็นอั่นคือจั่งอั่นอิหยังก็หือกระดานนะขาวขาวจั่งซี้นะของคนมันหลายเนาะเพิ่นก็
ครับครับผม อืม
เบิ่งเอาเด้อญาติโยมเพิ่นว่าเป็นกระดานขาวขาวนะอยู่เทิงเวที
ครับ
เขียนว่าห้า ปอห้ามันแปลว่าหยังเลขละเลขบนนั่นออกจั่งซั้นไผถูกแนวจั่นคนก็เฮหั้นน่ะทางนี้หั้นซื้อเลขห้าห้าแปด
ครับ
ก็เลยว่ามันแปลว่าจั่งใดเลขห้าปอห้านี่มันห้าแปดอยู่บ่แปดห้าอยู่บ่ถามคนทางล่างบ่จักเขาว่า
ห้าแปดแปดห้า
ตามที่เพิ่นเขียนนั่นล่ะว่าซั่นห้าแปดห้าบ่จักจั่งว่าว่า
ครับ เออครับผมครับแม่น
ค่ะ
ๆ ๆ
ห้า ป. ห้า
ห้าแล้วก็ปอปลาแล้วก็ห้า
ค่ะ
ครับ
เจ้าของซื้อไว้หั้นซื้อห้าห้าแปด
ครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจักว่ามันออกแปดห้าห้าแปดอยู่บ่หั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
มันสิได้ถูกทั้งบนทั้งล่างในใจคิดว่า
อยู่ในนี้ล่ะครับเนาะแม่ปุ๊กเนาะ
ห้า แปด ห้า
เจ้าของหั้นตีเอาในใจว่าเป็นห้าแปดห้าคันออกจั่งซี้หั้นสิถูกจั่งว่าอยากย้ำกับหมู่ผู้นั่ง้
ครับแม่นๆ ครับ โอ
ข้างๆกันหั้นน่ะ
ครับ แม่น ๆ ๆ
แต่ว่าสิบเจ็ดล่างหั้นถูกแล้ว
สิบเจ็ด ล่างถูกแล้วเนาะครับเนาะ
พระขึ้นไปเขียนหั้นห้าแปดห้าคิดว่าเดะนี่คงห้าปอปลาแล้วก็ห้าเนาะ
พระ ครับ อะ พระธุดงค์นี่เพิ่นธุดงค์มาแต่ไสรู้บ่ครับ
บ่รู้รู้แต่ว่าเขาเชิญเพิ่นขึ้นเวทีจักเป็นงานหยังบ่รู้
โอ้ ครับ ครับผม นี่ล่ะครับเพิ่นมาบอกเลขล่ะครับแม่ปุ๊ก
จ้า
อู้ขอให้มีโชคใหญ่
คงเพิ่นขึ้นประกาศคนก็บักหลายเพิ่นประกาศออกเลขหั้นน่ะแต่เพิ่นหั้นเขียนเอาก็เลยว่าเอ๊ะคันออกห้าแปดห้าก็สิถูกเพราะว่าซื้อห้าห้าแปดว่าซั้น
ครับ ครับ ครับแม่นๆๆ
ค่ะ
กับ หนึ่งเจ็ด เนาะครับแม่ปุ๊เนาะอืม
หนึ่งเจ็ดข้างล่างถูกแล้วหนึ่งเจ็ดนั่น
ครับ คันถ้าเป็นเลขก็สิตัวนี้ล่ะเนาะครับแม่ปุ๊กเนาะ หนึ่งเจ็ดกับ
จ้า
ห้าแปดห้า นี่เนาะ
จ้า
ครับแนวทางดี
ตัดเอา
ๆ ครับผมแม่น
ห้าห้าหมู่นั้นคงมันอันนี้เนาะ
ๆๆ ครับ แม่น ห้าห้า ก็ได้
<coughs>
ครับ มีหยังอีก อีก มีหยังอีกครับแม่ปุ๊กครับ
บ่มีค่ะก็ตื่นขึ้นมาเลยก็มาตี <laughs> ก็มาคิดว่าห้าแปดห้าคักๆคงปอปลายทางกลางก็คิดได้จั่งซั้นนะจ้ะ
ครับโอ้ย ขอบคุณแม่ปุ๊กหลาย ๆ ครับ
ค่ะ
ที่ให้แนว ที่ให้แนวทางเด็ด ๆ ครับ ขอบคุณครับแม่ปุ๊ก สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะข
ขอบคุณครับแม่
ะ
อบคุณค่ะแม่ปุ๊กค่ะ
ปุ๊กครับ ขอบคุณครับสวัสดีครั บ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องแล้วความฝันแนวทางดีๆกับแม่ปุ๊กของเฮาแล้วเนาะครับว่านี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของแม่ปุ๊กให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่ามีตัวใดแหน่ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ปุ๊กเพิ่นก็ให้มาห้าแปดห้าครับผมห้าแปดห้าครับห้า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 ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผมงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของแม่ปุ๊กของเฮาครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของแม่ปุกของเฮาครับผม ขอบคุณครับ